สวัสดีครับกับผมนายอภิชาติใบทอง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งโรงเรียนไพรบึงวิทยาคม วันนี้จะมาอธิบายการทดลองที่ หก เรื่องการชนแบบไม่ยืดหยุ่นครับสำหรับวัตถุประสงค์นะครับ เพื่อให้เกิดความรู้และความเข้าใจของความหมายของการชน และการชนแบบไม่ยืดหยุ่น ผลรวมของโมเมนตัมและพลังงานจลน์ก่อนชนและหลังชน จากการหาคำตอบด้วยตนเอง โดยการลงมือปฏิบัติจริงครับสำหรับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองนะครับ ก็จะมีชุดการทดลองโมเมนตัมและการชนครับสำหรับวิธีการทดลองนะครับ อันดับแรกคือเราจะวาง photo gauge ไว้ที่จุด ห้าสิบ เซนติเมตรให้ห่างจากจุดยิงครับ และ photo gauge ตัวที่ สอง เราจะวางไว้ที่จุด หนึ่งร้อย เซนติเมตรให้ห่างจากจุดยิงครับ จากนั้นนะครับเราก็จะนำรถทดลองของเรานะครับ มาชั่งน้ำหนักครับ โดยให้รถทั้งสองคันของเรานะครับ มีมวลเท่ากันครับ จากนั้นนะครับเราก็จะวางรถคันที่ หนึ่ง ไว้ที่จุดศูนย์เซนติเมตรหรือจุดยิงครับ และรถคันที่สองนะครับวางไว้ตรงกลางระหว่าง photo gauge ครับ จากนั้นเราก็จะกด Reset Photo Gauge เพื่อให้พร้อมใช้งานครับ แล้วจึงเปิดเครื่องเป่าลม เพื่อลดแรงเสียดทานนะครับ จากนั้นเราก็จะกดปากกาให้ยิงรถคันที่ หนึ่ง เคลื่อนที่ผ่าน photo gauge ตัวที่ หนึ่ง มาชนและติดกับรถคันที่ สอง ครับ และรถทั้งสองคันนะครับ ก็จะเคลื่อนที่ผ่าน photo gauge ตัวที่ สอง ครับ จากนั้นนะครับเราก็จะบันทึกเวลาลงในตารางตารางการทดลองครับ เวลาก่อนชนของ photo gauge ห้าสิบเซนติเมตรครับ คือ ที หนึ่งหนึ่ง ครับ และเวลาหลังชนของ photo gauge หนึ่งร้อยเซนติเมตรคือ ที สองหนึ่ง ครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการทดลองซ้ำครับ โดยเราจะให้รถคันที่ หนึ่ง มีมวลมากกว่ารถคันที่ สอง และรถคันที่ สอง มีมวลมากกว่ารถคันที่ หนึ่ง ครับ โดยเราจะทำการทดลองซ้ำนะครับ เป็นจำนวน ยี่สิบ ครั้งครับ จากนั้นเราจึงจะคำนวณหาค่า โมเมนตัมก่อนชนและโมเมนตัมหลังชน และคำนวณหาค่าพลังงานจลน์ก่อนชน และพลังงานจลน์หลังชนครับ จากนั้นเราก็จะบันทึกผลการทดลองลงในตารางบันทึกผลการทดลองครับ ต่อไปนะครับขอชมการสาธิตการทดลองที่ หก เรื่องการชนแบบไม่ยืดหยุ่นครับ